ไม่ตรงปกเท่าไหร่ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ไม่ built-in แล้วก็ไม่เจาะนะคะ จะออกมาเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Amiss Sos ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็ตามปกคลิปที่ทุกคนเห็นกันไปเลยนะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนโฉมห้องนั่งเล่นของเรากันค่ะ ซึ่งห้องนั่งเล่นที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะในเวอร์ชันเก่านะ ก็จะเป็นเวอร์ชันในคลิป home tour นะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถกดลิงก์เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ก็จะมีบอกพิกัดของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆไว้ทั้งหมดที่มีการใช้งานนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการปรับรูปแบบอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็สาเหตุที่เราอยากปรับเนี่ยก็แค่รู้สึกว่าห้องอะมันมีความมินิมอลมันมีความเรียบอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนพอเราเห็นมันบ่อยขึ้นนะเรารู้สึกว่าอยากเติมสีสันลงไปให้ห้องนี้นะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นดู มีความน่ารักมากขึ้น แต่ก็ยังคงคอนเซปต์มินิมอลอยู่นะคะ เราก็เลยเป็นไอเดียในการทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาบอกพิกัดของทั้งหมดที่เราซื้อนะคะ แน่นอนว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าราคาถูกก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะ ใครชอบชิ้นไหนก็ไปกดตามกันได้นะคะนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ อันนี้แอมซื้อมาจากร้าน Sweetie Home นะคะ ในราคา หกสิบเก้า บาท นี่มันก็จะเป็นลายน่ารักประมาณนี้เลย สีเหลืองเลยก็เป็นลายดอกทานตะวันนะคะ ก็น่าจะเข้ากับคอนเซ็ปต์ที่เราอยากให้ห้องมันดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ ชิ้นต่อไปก็มาจากร้านเดียวกัน <laughs> แต่สั่งคนละรอบนะทุกคน เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเออซื้อจากร้านนี้เกือบทั้งหมดเลย อันนี้นะคะร้าน Sweetie Home เขาเป็นร้านที่น่าจะเป็นร้านจากจีนทุกคน ปกติแอมมาเคยสั่งของเขา ซึ่งมันก็รอไม่นานนะคะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แต่ว่าล็อตล่าสุดที่แอมซื้อมันน่าจะไปชนกับช่วงประมาณ สี่จุดสี่ พอดีทุกคนแล้ว รอนานมาก ใช้เวลาแบบก็เกือบหนึ่งเดือนเลย แต่ว่าของเขาน่ารัก แล้วก็ราคาถูกนะคะ ก็เลย ให้อภัย อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นปลอกหมอนนะคะ ปลอกหมอนอิง ก็เลยซื้อมาเพื่อเปลี่ยน ตัวหมอนอันเดิมที่เราซื้อมาจากอีเกียนะคะ อันนี้แอมสั่งมาสองแบบ ก็จะเป็นสองลาย ประมาณนี้ อีกลายหนึ่งก็เขียนว่า everything will be okay นะคะ เป็นสีเหลือง น่ารักดีสีเหลืองแล้วก็มีตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ราคา สี่สิบสี่ บาทค่ะ สองอันก็ แปดสิบแปด บาท
Life in a world that keeps changing.
แต่ว่าหมอนข้างในเรามันลายอ่ะ
Think that it's progress you're making.
มันก็เลยเห็นลายแต่ไม่เป็นไร
Copy and paste pretty faces.
น่ารักดี
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นภาพผ้าใบเป็นแอมเลือกมาสองลายนะคะ ลายแรกก็จะจะเป็นผู้หญิงถือดอกเดซี่ไว้นะคะ อันนี้ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะทุกคน ตัวภาพอ่ะเขาเป็นกระดาษแบบผ้าใบจริงๆอ่ะทุกคนดูมันแข็งแรง เออแล้วว่ามันดูโอเคเลย เป็นขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นะคะ อันนี้มองว่า ไม่ตรงปกเท่าไหร่ เพราะว่าภาพในจอมันดู เข้มกว่านะคะทุกคน ของจริงมันดูแบบซีดๆเป็นเหมือนระบายสีน้ำก็ไม่ได้น่าเกลียดนะทุกคนก็ยังน่ารักอยู่แต่รู้สึกว่าสีมันเพี้ยนไม่ได้ตรงปกนิดนึงอันเนี้ยดูตรงปกมากกว่าทั้งสองชิ้นนี้ก็เหมือนกันเลยราคา สี่สิบห้า บาททั้งคู่นะคะไปก็จะเป็นกรอบรูปที่เราจะเอามาใช้นะคะกรอบรูปอะแอมลองหาใน Shopee แล้วรู้สึกว่าราคาไม่ต่างจากซื้อที่อีเกียนะคะ เราก็เลยเลือกซื้อที่อีเกียมาอันเนี้ยเป็นสีขาวนะคะ ขนาดเดียวกับ ภาพวาดเลยนี่มันก็จะใส่กันได้พอดี ก็จะดูมินิมอลขึ้นนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สองชิ้นก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทข้อดีของไอตัวกรอบรูปเนี่ยมันไม่ใช่กระจกนะคะ แต่ว่าเราชอบเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เจาะใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับเราตอกตะปูลงไปนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่เอาเป็นกระจกดีกว่า เดี๋ยวตั้งแล้วมันตกลงมาทับหัวคนเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ ที่เราตัดสินใจแต่งบ้านแบบไม่ได้ built-in อะเพราะว่าแน่นอนแหละการ built-in ลงไปอะมันก็ได้บ้านที่สวยกว่าแน่นอนรู้แล้วนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้เบื่อเวลาเราแต่งบ้านแบบบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนรูปแบบมันนะทุกคนแล้วพอเรา built-in ไปเราอาจจะเปลี่ยนได้แค่การตกแต่ง แต่ว่าโครงสร้างหลักๆอะพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆอะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะว่าเรา built-in มันลงไปในบ้านแล้วใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจว่าเออในเมื่อเรายังไม่ได้แน่นอนว่าเราชอบการแต่งบ้านสไตล์ไหนกันแน่ ก็ใช้วิธีการนี้ไปก่อนก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมดแล้วเราก็เลี่ยงการเจาะบ้านดูแล้ว เพราะว่าเราไม่อยากเจาะให้มันยุ่งยากคือหนึ่งเลยยุ่งยากสองมันก็ต้องเสียเงินเพิ่มในการเจาะหรือถ้าเจาะเองมันก็จะเสียเวลาใช่ไหมเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราทำได้เองทำได้เลยแบบไม่ต้องรอใครมาเลยไม่ต้องรอช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยเออใช้วิธีการ ติดลงไปก่อนดีกว่า น่ารักนะดูสิสองรูปใส่กรอบแล้วน่ารักเลยทุกคนดูรูปในราคาเพียง สี่สิบห้า บาทเท่านั้น ต่อไปอันนี้สั่งมานานแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้ในการตกแต่งครั้งนี้ก็เลยเอามาพูดแนะนำทุกคนด้วยกาวซิลิโคนหรืออะไรไม่รู้อะ มันจะคล้ายๆเหมือนกาวสองหน้าเลยค่ะก็มันจะเหนียวทั้งสองด้านจะบอกว่าอันเนี้ยเหนียวมากเหนียวแบบ เหนียวตะโกนนะทุกคนยิ่งเอาพลาสติกอันเนี้ยติดบนในกระเบื้องแล้วก็เอาพลาสติกพวกชั้นวางติดลงไปนะทุกคนดึงวันนั้นอะพยายามดึงกับพ่อคือดึงยังไงก็ดึงไม่ออกแบบดึงไม่ได้เลยมันเหนียวมากๆต้องใช้มีดแงะแงะก็คือแงะนานมากแงะแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงกว่าจะออกนะคะทุกคนลองไปหาใน Shopee ดูนะคะมันน่าจะมีแต่ว่าแทมเจอแอมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้มันก็ลองไปซื้อดูนะคะ ใช้ดีจริงๆไปนะคะอันสุดท้ายเราซื้อมาจากอีเกียเหมือนกันนะคะนี้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยอันนี้ก็คือโต๊ะกลางนะคะจะเอามาตั้งตรงกลางโซฟาเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราวันไหนเรามาบ้านแล้วเรามากินข้าวอะไรเงี้ยอยากอยากดูทีวีไปด้วยเพราะโต๊ะกินข้าวมันก็อยู่ไกลจากทีวีใช่ไหมมันอาจจะดูไม่ถนัดนะคะก็เลยซื้อโต๊ะกลางมาดีกว่าแล้วก็เอามาไว้วางของกินขนมเวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยทุกคนก็วางได้อันนี้ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็คุ้มสุดๆเพราะว่าได้ใช้งานบ่อยมากๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะอุ้ยไม่ใช่เราลืมอีกอันนึงมันคือโคมไฟทุกคนซึ่งอันนี้เราประกอบแล้วแต่ว่าเรามีรูปตอนตอนที่เราประกอบไปให้ดูนะคะเดี๋ยวแอมจะ insert วิดีโอไว้ให้
สองวัน
เอามันต้องใส่อันนี้ก่อน
ใส่อะไรก่อน เออว่ะ
มันต้องใส่
แม่ก็ว่าทำไมมันไม่ลง
มันเอียงแต่จะต้อง ปรับให้ตรงได้แต่ข้อเสียคือตรงเนี้ยมันไม่ล็อกทุกคนเห็นปะมันกอกแกกนิดหน่อยอันนี้ซื้อมาในราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ็ดอย่างนี้นะคะถ้าเราเอาไปใส่ในห้องนั่งเล่นของเรามันจะช่วยให้ห้องมันดูน่ารักแล้วก็สดใสขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปการแต่งบ้านสไตล์นี้นะคะ ก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์หาทำไปเรื่อยนะคะ หรือใครที่อยากให้หาทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็ได้อ่านทุกคำชมของทุกคนเลยในคลิป home tour นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ก็สามารถเอาไอเดียไปแต่งตามได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะแอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย